เอาผมกราบสวัสดีทุกท่านนะครับผม โอ้ย มูกไหลนิดหน่อย วันนี้เราจะมาทำ เราไม่ได้มาทำ เราจะไปลงเหมืองเพื่อไปเอาลาวาอีก ก็เช่นเคยนะครับผม ไม่มีอะไรเวลาลงเหมือง หลง นี่ก็ สี่ทุ่มครึ่งแล้ว ง่วง แต่อยากเล่น ก็เราจะเอาดาบหาย อ๋อใช่มันดาบหายอยู่ เราก็ทำดาบ เอาเหล็กไปเผา เอาเหล็กเอา pickaxe มา เฮ้ยทำไมมันเหลือแค่นี้วะ ทำเพิ่ม ไม้พอไปตัดไม้อีกแก เผาเหล็กก่อน ดาบ pickaxe ไม้โอเคไม่ต้องไปตัดมีอยู่ ไหนวะนี่โอเค คลิกรัวๆแล้วครับจังหวะนี้ พอก่อน หิน เราต้องใช้หิน เอาไปเยอะๆเยอะๆมาก เดี๋ยวไม่มีที่เก็บ พอเราไม่ได้ไปขุดอะไร เก็บไว้มั่ง เราแค่จะไปเอาลาวา มาเฉยๆ แต่อันเนี้ยเอาไปเผื่อเจออะไร อ๋อ ลืมไป เราทำอีกกล่องไว้นี่หว่า เกาหัวเลย เพื่ออะไรวะเนี่ย ดาบใช้แล้วไป เอานี้นี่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  ชุดเกราะ กางเกง ทำไอ้นี่หน่อยดีกว่า หมวกกับรองเท้า หมวก รองเท้า โอเค เราได้ครบเซตแล้ว เยี่ยมไปเลย เยี่ยมไปเลย แล้วเราก็เปล่งลาวาอยู่นะ แค่7อันก็น่าจะพอนะ หรือไม่พอ เอาไปเผาอีก เอาถ่านมา ไปเติม ยัดเข้าไป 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 เผาแม่งให้หมดระหว่างเนี้ย หมดยัง นี่ไม่มีแล้ว ในนี้ล่ะ โอเคเอาขนมปังมาด้วยลืมไหมนะ ก็ ไม่มีอะไรนะ โอเค ของครบ ทำถังเพิ่มหน่อยดีกว่า เผื่อไม่พอ จะไปลุยวิแวนไปเลย ให้กินขนมปังกัน โอเค ไป ลุยโลด ถือดาบด้วย นี่ลงตรงนี้ก็ได้ กระโดดทำไม เดี๋ยวเดี๋ยว แสงน้อยเลย เหมือนแสงน้อยนะ ช่างเถอะ ไม่ มาลงมางี้แก ตั้งติ ตั้งติ ไปไงวะ เออ ลงเงี้ยถูกละ ไม่ใช่นี่วะ เนี่ยบอกว่า ทางมันจะงงง ลงงี้เหรอวะ ใช่ดิ ถูกแล้ว โอ้โห ผาหลอน ก็ว่าอยู่ มันต้องลงทางนี้แหละ เออ โอ้ย ลืมท็อต ให้ตายเถอะ มาจะถึงอยู่แล้ว ลืมท็อต เนี่ยมันเสียเวลาตรงเนี้ย ต้องกลับไปเอาท็อตมาอีก ปะโถเอ้ย แล้วคุณผู้ชมก็ไม่เตือนผมเลย ต้องเอาท็อตมาด้วย มันขึ้นทางไหนปะเนี่ย ฮัลโหล ทางขึ้น แว้นไปเลย ค่ำคืนนั้นแสนโหดร้าย เอาเข้าดิ รออะไร ทอช มีทอชไหม ทอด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  แค่นี้ก็น่าจะพอ แล้วก็ เอาอะไรวะ เดี๋ยวก่อน นึกไม่ออก ปิ๊บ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  เอ้า อันนี้มาไงวะ เดี๋ยวก่อน อันนี้ ทอดเตรียมไปเยอะเลยนะ เอาเยอะที่สุดอะ ชิง ผมนี่กดแบบรัวๆเลย โอ้ มันหมดแล้วก็ไม่บอก ไม้หมด บางทีมันก็เปลืองไปนะ ทำ ถูกแล้ว โอเค เก็บถ่านไว้ เดี๋ยว แค่นี้ก็เรียบร้อย ถือดาบไว้ กลางคืนมัน นอนดีกว่า นอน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  นอนกัน เช้าแล้วออกแว้นได้ อุ้ย สะดุ้งเลย รูปนี้อาจจะเป็นรูปโป้ยเขียวระเบิด หวดไป หวดไป นี่คือการตีคิปเปอร์นะครับผม ต้องตีอย่างระมัดระวัง เดินหน้าถอยหลัง เดินหน้าถอยหลัง มันจะเป็นวิธีที่ปลอดภัยที่สุด โอ้โห ปิดเน็ตแล้วเล่นโคตรลื่นนะบอกเลย ใครเอาดินมาวางวะ ไอ้ทางนู้นเราไปยังวะ ลืม อ๋อ ทางตัน ทางตัน ใช่วะ ไม่รู้ ไปดูใหม่ ไม่แน่ใจเหมือนกัน อ๋อ ไปหมดแล้ว มันแถบ เมื่อกี้เห็นอยู่แวบๆ ก็เล่นคนเดียวนี่หว่า กินแป๊บ ถือดาบไว้ ถือดาบไว้ เพื่อความปลอดภัย แหม แหลกเยอะ ให้ตายเถอะ กำลังลื่นๆเลย คราวที่แล้วไปทางไหนวะ ที่ไปเจอลาวา เดี๋ยว ปักไฟงี้ก่อน มืด ไปงูนน่ะ นี่ไงลาวา ตักครับ ตัก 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 ตักมา ตักมา โอเค เราได้ลาวาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผม ภารกิจต่อไป คือการไปหล่อประตู แล้วมันหล่อยังไงวะเนี่ย ต้องมีน้ำอีก เอ้ย ไปหาอะไรขุดก่อนดีกว่า แทนที่จะพังกัน อยู่กันยาวๆผม 20 นาที ลงได้ ไม่เป็นไร แต่ลงนานหน่อย ชั่วโมงกว่า เน็ตไม่แรง ฝนตกด้วย ปรับทอสหน่อย มืด แถวเนี้ยระวัง อันตราย เวลาปักทอสอะ โอเค เอ๊ะ โห ทางไหนวะ อ๋อ EP แล้วเราก็แว้นมานี่หว่าตรงนี้ ขึ้นดูข้างบน หัวติด ข้างบน ไม่มีอะไร มันวน ไปงี้มั้ง ดูบนหลังคา โอ้ ลาวา ถ่าน เอาไป เดี๋ยว ยุงกัด ไฟอะไรนี่ ฆ่าแม่งเลย ทิ่มหน้าให้ ทิ่มหน้าให้ หิวข้าว ดึกๆอย่างนี้ หิวแน่นอน เอานี่ขุดดีกว่าเผื่อไม่ได้ เราจะไปทำวงจร อะไรเล่นกัน เดี๋ยวโปรดติดตามตอนต่อไป ทำแน่นอนวงจรเนี่ย นี่คือบ่อลาวา ในนี้มันจะมีเพชรไหม นี่ไง นี่ไง ที่มันอันตรายที่สุด ที่ผมบอก เนี่ย มันจะร่วงลงมาอย่างเงี้ย แล้วก็อย่างเงี้ย แล้วก็อย่างเงี้ย แล้วเราจะนี่ขุดทำไมล่ะ โคตรอันตรายอะบอกเลย ถ่านเยอะแล้วขุดถ่านไป ถ่าน โอ้ มาจิ้มเปิดได้ เป็นไง เป็นไง โอ้ มันจิ้มเปิดได้อะ โห นี่มันดงถ่านเลยนี่หว่า เราจะใช้เป็นอันๆไปนะครับผม พิกแอค เนี่ย ตรงนี้เราจะไม่ขุดนะ ดูก่อนมี โอเคขุด เรามีบล็อก ที่จะกันลาวาไว้ ก็ขุดได้ โผล่ลงลาวากูว่าแหละ เลสโตน นี่เราจะลงเหมืองกันยาวๆนะ หมดยัง แม่ยุงหน้าด้าน กัดไม่ปล่อยด้วยไง เราจะวนไปตรงนู้นดีไหม ลองไปดู ถ้าตายก็ตาย ก็ตกลาวาตาย จบนับหนึ่งใหม่ นี่ไงมันหาเรื่อง พิกแอคจะพัง ระวังเสียงดัง ที่เห็นแวบๆเหมือนถ่าน เหมือนจะยังขุดไปยังวะ ขุดแล้ว บนหัว อุ้ยเหี้ยตกใจ บอกให้ระวังยังไม่ระวัง ไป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 เอาลาวาไปเก็บก่อน จะระวังตายซะ ไม่อะไรแวบๆ ทางขึ้นอยู่แถวๆนี้วะจำได้ ไงวะ ลุยต่อเลย ไม้ต้องเอาให้สุด ทีเดียวทีเดียว ไม้ลงมา ลงทีเดียวเลยเกียร์ลงหลายรอบ ตันแล้วนะ นี่มีอะไร ไม่รู้ไม่ลงอ่ะรู้แค่นั้น ไปไหนต่อวะ ขึ้นบน 17 นาทีแล้ว ขึ้นบนดีกว่า ขุดเหล็กเงี้ย บานเลย เอาเหล็กไปทำอะไรได้ มั่ง เรายังไม่มีแอปตัดต่อที่ดีนะครับผม ก็ อะไรแคสแล้วก็ลงเลย อะไรประมาณเนี้ย เราจะต่อเป็น EPP ไปนะครับผม ก็คนดูจะได้ไม่งงนะครับผม ดูกันยาวๆไป เป็น100 EP เนี่ย ชิปทางขึ้นอยู่ไหน18 นาทีแล้ว เนี่ยปวดประสาทกับทางขึ้น หาไม่ค่อยเจอหรอก ทางไหนวะ งูไม่ใช่ ทางนี้ไม่ใช่ เอาแล้วชิบหาย นี่ ทางขึ้น ใช่วะ ใช่ดิ ใช่แล้ว19 นาที วนมางี้แป๊บ กูทางไง ไหนก็มาแล้วทีเดียวเลย เกลียดวนมาหลายรอบ ก็อาจจะพูดน้อยๆนะ มันมึนๆเบลอๆง่วง ตามันจะปื้อๆหน่อยอะ นี่ก็จะ5 ทุ่มแล้ว กินก่อน ตัดทอสสร้างแลนด์มาร์ค กิ่งมาขึ้นตรงนี้ก็ได้ ตะเกียบ ไปเดินวนหาทางขึ้นดังนั้น อยู่ด้าบอย ไป ขึ้น ขึ้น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 สร้างขึ้นอยู่ไหนวะ ไหนมาลงมาทีเดียวเลย20 นิดๆก็โอเค โอ้โห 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 ปิดน้ำก่อน อุ้ยเหี้ย เสียงชัดเจนมาก เราจะไม่ยุ่ง เราจะมาขุดถ่าน 21แล้ว ประมาณ25 นาที คนดูจะเบื่อไหมเนี่ย ไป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  ขึ้นบน ปิดคลิปตรงนี้ดีกว่า จะนานไป ขุดถ่านก่อน ก็ ว่าจะซื้อคอมอยู่นะ แคสเพลินเลยทีนี้ นี่ต้องมีสปาวแน่เลย ลองเจาะๆเข้าไปหน่อยดิ ไม่มีว่ะ มีดิน เอาละทานหมดก็22 นาทีแล้ว ปิดคลิปเลยแล้วกัน ก็นี้เราก็ได้ของมา ได้ลาวามา เดี๋ยวประตูพอเท่าไว้ทำพรุ่งนี้ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามกันนะครับผม ก็ ไม่มีแล้วผม ก็ขอบคุณครับ ที่รับชม วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ สกินหล่อไหม บ๊ายบาย